ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก พฤษภาคม ก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่ แบ่งปันมาเป็นแนวทางด้วย เราไป ชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านเจ้านี้ครับเลขศาลเจ้า ฝากมาแนวทางชุดเดียวหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดชุดเดียวฝากมาชุดเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลย ชุมต่อการครับใบนี้เอ้ยใบนี้ครับนะ แนวทางสองตัวล่าง ของ Teelak ฝากมา เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า ฝากมาสองชุด เป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ เป็นแนวทางของ Bassinter เป็นแนวทางแต้มล่าง ฝากมาสี่ตัวสี่แต้ม สามห้าเจ็ดเก้าสามห้าเจ็ดเก้า อดีตที่แล้วก็ฝากมาเต็มหนึ่งเต็มสาม เต็มห้าเต็มเจ็ด ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางของว่านนเรศวรฝากมา แนวทางสรุปบนตรงสามหนึ่งสามแปดสามเก้า ห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดเก้า เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแปด ก็ฝากมา สิบสองชุดต่อมาครับใบนี้ ก็เป็นแนวทาง ของโกสัมพี ฝากมาแนวทางดาบสอนอโบนสูตรที่สาม เจ้าของแนวทางก็ฝากมา ดับสองดับสองตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลต่อมาครับใบนี้ Bassinter แนวทางครบล่าง ฝากมาหนึ่งสามสี่หกแปดเก้า แล้วก็ฝากมาคู่หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหก หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามสี่สามหกสามแปดสามเก้า สี่หกสี่แปดสี่เก้าหกแปดหกเก้าแปดเก้า ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางของโสดอันธพาล ฝากมาสามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหกฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ฝากมาหนึ่งสองสามสี่ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสามสี่ห้าหก ต่อมาครับใบนี้ ก็เป็นแนวทาง สองตัว เก้าศูนย์เก้าศูนย์ อดีตที่แล้วก็ฝากมาศูนย์หก แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเก้าศูนย์สองตัวเป็นแนวทาง ถ้าผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยต่อมาครับเจ้านี้ เป็นแนวทางของคม ฝากมาแนวทางสามตัวชุดเต็มห้าสองเก้าห้าสามเก้าห้าหนึ่งแปดห้าสองแปด ห้าสามแปดห้าสี่แปดห้าสองเจ็ดห้าสามเจ็ดห้าห้าเจ็ด ห้าสามหกห้าสี่หกห้าห้าหกหกสองเก้าหกสามเก้า หกหนึ่งแปดหกสองแปดก็ไล่ไปครับท่าน ต่อมาเลยเจ้านี้ครับก็เป็นแนวทางของหงส์ทอง ฝากมาในทางสามตัวโต๊ดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สองสาม ศูนย์สองสี่ศูนย์สองห้าศูนย์สองหกศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองแปด ก็ไล่ไปต่อมาครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เป็นแนวทางศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้า อดีตที่แล้วก็ศูนย์หนึ่งห้าก็ผ่านห้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาศูนย์หนึ่งห้า ก็ขอบคุณแนวทาง ไปต่อกันเจ้านี้เลย รวมตัวสองตัวล่างจากหลายแนวทาง มุดและก็เจ้า Rujilek Naka เนาะ ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่ สี่สามสี่สี่สี่หกสี่เจ็ด ห้าสามห้าสี่ห้าหกหกสี่ เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสามเก้าสี่เก้าหก ก็ฝากมา อีกหนึ่งใบด้วยต่อมาครับใบนี้แนวทางล่าง สอนอล่าง หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์สามแปดสามศูนย์ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์สามแปดสามศูนย์ ก็ฝากมา สี่ชุด แนวทาง ล่างต่อมาครับใบนี้ กลมเกนุษแนวทางสามตัวบนตรงต้นสามเจ็ดสองแปดเจ็ดสอง สองสามหกเก้าสามหกสี่เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง เจ้าของข้อมูลก็ฝากมาหกชุดเป็นแนวทาง สามตัวบนตรงโต๊ดขอบคุณมากเลย ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง สิบล่างสี่ตัว แปดเก้าหนึ่งสี่ แปดเก้าหนึ่งสี่อดีตที่แล้วห้าหกแปดหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาแปดเก้าหนึ่งสี่ สี่ตัว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยนะ โสดอันธพาลอีกหนึ่งใบ หกเจ็ดแปดเก้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่ตัว ทุกทีหกเจ็ดแปดสาม นึกว่าเป็นเลขเรียนไม่ใช่นะ หกเจ็ดแปดสามเนาะ หกเจ็ดแปดสามสี่ตัว ชุ่มต่อกันเลยเจ้านี้ ก็ยังเป็นแนวทางของโสดอันธพาล อีกหนึ่งใบ แปดเก้าศูนย์หนึ่งแปดเก้าศูนย์หนึ่ง แนวทางเก่าที่แล้วศูนย์หนึ่งเก้าก็ฝากมาเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ก็ผ่าน เก้า ผ่านเก้าผ่านศูนย์ ต่อมาครับใบนี้อ.เต๋าครับแนวทางล่าง ฝากมาห้าและก็ ชุดห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด การสามเก้า ก็ฝากมาเด่นห้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด การสามเก้าอ.เต๋า ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับทุกข้อมูลที่แบ่งปันมา ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม